สวัสดีครับวันนี้ ข่าวดีนะครับก็ จะมาพบกับพี่น้อง นะครับทุกๆเช้านะครับ วันนี้ข่าวดีที่อยากจะแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับ เราจะมาดูข่าวดีนะครับในพระธรรมยอห์นนะครับ <coughs> ข่าวดีนะครับเราจะดูในพระธรรมยอห์นแล้วก็สำรวจในพระธรรมยอห์นด้วยกันนะครับ ข่าวดีแรกนะครับ ข่าวดีได้มาถึงมนุษย์ทุกคน <coughs> นะครับ ใน ยอห์นบทที่หนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งจนถึงข้อที่สิบแปดนะครับบอกว่า ใน ในปฐมกาลพระวาทะทรงดำรงอยู่และพระวาทะทรงสถิตอยู่กับพระเจ้าและพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า ในปฐมกาลนั้นพระองค์ทรงดำรงอยู่กับพระเจ้า และพระเจ้าทรงสร้าง สิ่งทั้งปวงขึ้นมาโดยพระวาทะในบรรดาสิ่งที่เป็นมานั้นไม่มีสักสิ่งเดียวที่เป็นมานอกเหนือพระวาทะ พระองค์ทรงเป็นแหล่งชีวิตและชีวิตเป็นความสว่างของมนุษย์ความสว่างส่องเข้ามาในความมืดและความมืดหาได้ชนะความสว่างไม่มีชายคนหนึ่งที่พระเจ้าทรงใช้มาชื่อว่ายอห์น ท่านมาเพื่อเป็นสักขีพยานเพื่อเป็นพยานให้แก่ความสว่างนั้นเพื่อคนทั้งปวงจะได้มีความเชื่อ ในท่านท่านไม่ใช่เป็นความสว่างนั้นแต่ท่านมาเพื่อจะเป็นพยานให้แก่ความสว่าง นั้น ความสว่างที่แท้จริงทำให้มนุษย์ทุกคนเห็นความจริงได้แม้ขณะนั้นกำลังเข้ามาในโลกพระองค์ทรงอยู่ในโลกซึ่งพระองค์ทรงสร้างขึ้นมาทางพระองค์ แต่โลกหาได้รู้จักพระองค์ไม่พระองค์ได้เสด็จมายังบ้านเมืองของพระองค์และชาวบ้านชาวเมืองของพระองค์ไม่ได้ต้อนรับพระองค์แต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ผู้ที่เชื่อในนามของพระองค์พระองค์ก็ทรงประทานสิทธิให้เป็นบุตรของพระเจ้า ซึ่งในฐานะนั้นเป็นผู้ที่ไม่ได้เกิดจากเลือดเนื้อหรือกามหรือความประสงค์ของมนุษย์แต่เกิดจากพระเจ้า พระวาทะได้ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์และทรงอยู่ท่ามกลางเราบริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง เราทั้งหลายได้เห็นพระสิริของพระองค์คือพระสิริอันสมกับพระบุตรองค์เดียวของพระบิดายอห์นได้เป็นพยานแก่ ให้แก่พระองค์และร้องประกาศว่านี่แหละคือพระองค์ผู้ที่ข้าพระเจ้าได้กล่าวถึงพระองค์ผู้จะเสด็จมาภายหลังข้าพระองค์ ข้าพระเจ้าทรงเป็นใหญ่กว่าข้าพระเจ้าเพราะว่าพระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนข้าพเจ้า และเราทั้งหลายได้รับความบริบูรณ์ของพระองค์เป็นพระคุณซ้อนพระคุณเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงประทานธรรมบัญญัตินั้นทางโมเสสส่วนพระคุณและความจริงมาทางพระเยซูคริสต์ไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้าเลย พระบุตรองค์เดียวผู้ทรงสถิตอยู่ในพระทรวงพระบิดาพระองค์ได้ทรงสำแดงพระเจ้าแล้วพี่น้องครับ ในเนื้อหาสาระตอนนี้นะครับ ก็คือ ยอห์นนะครับเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์นะครับที่อยู่กับพระเยซูคริสต์สามปีครึ่ง ได้เขียนอธิบายให้ทุกคนรู้ว่า พระเยซูคือพระวาทะพระวาทะคือพระเจ้าพระเจ้าคือพระเยซูอาเมนไหมครับพี่น้องอย่าไปสับสนนะครับเวลามีคนมาสอนนะครับเรื่องตรีเอกานุภาพพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ อ่าเป็นพระเจ้า นะครับสามองค์ นะครับ อันเนี้ยพี่น้องต้องระวังนะครับแท้จริงแล้วพระองค์ทั้งสามพระองค์เนี่ยเป็นพระเจ้าองค์เดียวกันเป็นบุคคลเดียวกันนะครับแต่พระองค์ทรงสำแดงให้เห็นถึงสามลักษณะเพื่อจะให้เห็นถึงแผนการไถ่บาป เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจว่าพระเยซูคริสต์เป็นใครเนี่ยเราก็จะไม่เข้าใจพระคัมภีร์เกือบทั้งหมดเลย เราจะเข้าใจผิดๆนะครับ โดยเฉพาะบางคนนะครับไปสอนบอกว่า บนสวรรค์นะมีพระเจ้าองค์หนึ่งและมีพระเยซูและมีพระเยซูอยู่อยู่ข้างขวา เห็นไหม ก็เหมือนเป็นพระเจ้าสององค์เลย แต่จริงๆไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะครับ พี่น้องต้องเข้าใจสิ่งนี้ก่อนนะครับพระเจ้าเป็นพระเจ้าองค์เดียว แต่สำแดงให้เราเห็นเหมือนเป็นสามลักษณะบุคคลเท่านั้นแค่เหมือนแต่ไม่ใช่เป็น นะครับเพราะว่าพระองค์ไม่มีความจำกัดแต่เรามีความจำกัดในเวลาเนี้ยเราเข้าใจไม่ได้ พระองค์เป็นสามบุคคลในบุคคลเดียวกันได้ยังไง เห็นไหมครับพระองค์เป็นเหมือนเป็นสามบุคคลอยู่ในบุคคลเดียวกันได้ยังไง สำหรับพระองค์ไม่มีปัญหาแต่สำหรับเราเนี่ยมีปัญหาเพราะเราไม่เข้าใจ และเราอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถเข้าใจได้เพราะความเพราะว่าสมองของเรามีความจำกัดนะครับโอเค ยอห์นได้อธิบายว่าพระเยซูเป็นใคร เป็นพระเจ้าที่สร้างโลก นะครับและเป็นแหล่งชีวิต นะครับพระองค์เป็นเจ้าของชีวิตเป็นแหล่งชีวิตเป็นผู้ให้ชีวิตนะครับ แล้วก็พระองค์เป็นความสว่างพระองค์เป็นความจริง และพระองค์เป็นนะครับพระผู้ช่วยให้รอด ที่ได้มาตามพระสัญญาของพระองค์พระองค์มีพระสัญญาว่า พระองค์จะมาเกิดในเชื้อสายของ อิสราเอล ตามที่ให้สัญญาไว้กับอาดัมเอวานะครับ และ เมื่อพระเจ้าได้ให้สัญญากับอาดัมเอวาในเรื่องการที่พระองค์จะมาไถ่บาปให้กับ ลูกหลานของเขา และพระเจ้าได้ให้ทุกคนเข้าใจแผนการนี้ผ่านทางอับราฮัมหรือชนชาติอิสราเอลพระเจ้าให้อับราฮัมออกจากบ้านออกจากเมือง นะครับ ไปยังดินแดนที่พระเจ้าบอกเพื่อบรรดาชาวโลกจะได้รับพระพรพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงเลือกอิสราเอล เพื่อที่จะให้อิสราเอลมีคำพยากรณ์ มีประวัติศาสตร์มีเรื่องราวเกี่ยวกับแผนการไถ่บาปของพระเจ้าซึ่งประเทศอื่นไม่มี เพราะฉะนั้น พระเจ้าจึงใช้ชนชาติอิสราเอลเพื่อที่จะให้เข้าใจแผนการไถ่บาปของพระเจ้าเท่านั้น นะครับและให้สำเร็จการไถ่บาปของพระเจ้าเท่านั้นนะครับ และพระองค์ก็มาตามพระสัญญาของพระองค์นะครับพระผู้ช่วยรอดจะเกิดจากเชื้อสายของ ดาวิด อับราฮัมอิสอัคยาโคบแล้วก็กลายเป็นสิบสองเผ่าอิสราเอลก็เรียกมาหนึ่งเผ่าคือยูดาห์และเผ่ายูดาห์นั้นก็เรียกมาหนึ่งตระกูลคือตระกูลกษัตริย์ดาวิดนะครับโอเค หลังจากนั้นพระองค์มายังบ้านเมืองของพระองค์ตามพระสัญญาของพระองค์แต่ชาวบ้านชาวเมืองไม่ได้ต้อนรับ เพราะอะไรครับเพราะเขาไม่รู้เพราะเขาไม่เข้าใจเพราะเขามีอคติเพราะเขาเข้าใจผิด เขาเข้าใจผิดอย่างเขาเข้าใจอย่างเดียวว่าพระเมสสิยาจะต้องมาครอบครองอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะครับ นั่นคือพระเมสสิยาในยุคพันปีนะครับในพระธรรมวิวรณ์บทที่สิบเก้าบทที่ยี่สิบ นั่นคือการปกครองพันปีของพระเมสสิยา แต่ชาวยิวกลับเข้าใจว่าตอนนี้ ในยุคของเขาในเวลานั้นที่พระเยซูมาเกิดนั้น เขาบอกว่าพระเมสสิยาถ้าจะมาต้องมาอย่างยิ่งใหญ่ต้องมาปกครองต้องมาปลดปล่อยเขาจากทาสของโรม อันนั้นคือความเข้าใจผิดนะครับโอเค เพราะฉะนั้นพระองค์นะครับมาเพื่อไถ่ พระองค์ไม่ได้มาเพื่อที่จะครอบครองหรือปกครองพันปีอย่างยิ่งใหญ่อลังการ ในภาพ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่หกสิบหกและในภาพของพระธรรมวิวรณ์นะครับที่พระองค์ปกครองพันปี นะครับเพราะฉะนั้น เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนแต่ชาวยิวไม่เข้าใจจนปัจจุบันนี้ชาวยิวก็ยังไม่เข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นพระองค์จึงบอกว่า เวลานี้พระองค์เสด็จมาแล้วใครที่ต้อนรับ ก็จะได้ พระพรพิเศษแต่ถ้าคนไหนไม่ต้อนรับคนนั้นก็จะเสียโอกาสและพระพรพิเศษไปนั่นคือความรอดชีวิตนิรันดร์นะครับ บทที่ หนึ่งข้อสิบสองว่าแต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ผู้ที่เชื่อในนามของพระองค์พระองค์ก็ทรงประทานสิทธิให้เป็นบุตรของพระเจ้าเห็นไหมครับ เราเชื่อวางใจเราได้รับเป็นสิทธิเป็นบุตรของพระเจ้าได้เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ เพราะฉะนั้นคนที่จะไปสวรรค์ได้ต้องเป็นบุตรของพระเจ้าเท่านั้นนะครับ ในข้อสิบสามซึ่งในฐานะนั้นไม่ได้เกิดจากเลือดเนื้อหรือการหรือความประสงค์ของมนุษย์แต่เกิดจากพระเจ้า คือชาวยิวนะครับ เขาเรียกว่าเป็น เป็นคริสเตียนนะครับหรือว่าเป็นผู้ที่เชื่อในพระเจ้าเนี่ย นะครับตามพ่อแม่ นะครับ นับถือ เหมือนกับศาสนานะครับเกิดในครอบครัวนี้ก็ต้องนับถือศาสนานี้เกิดไกลเกิดในครอบครัวนี้ก็ต้องเป็นศาสนานี้ แต่ในฝ่ายจิตวิญญาณนะครับคุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหนพ่อแม่เป็นใครก็แล้วแต่ แต่ในเรื่องฝ่ายจิตวิญญาณต้องเกิดเองนะครับทุกคนต้องบังเกิดใหม่ฝ่ายจิตวิญญาณด้วยตัวของตัวเองเท่านั้นนะครับจึงจะ ได้รับความรอดชีวิตนิรันดร์ได้ นะครับโอเค แล้วก็พระเยซูคริสต์นะครับบอกว่า พระวาทะทรงบังเกิดเป็นมนุษย์ทรงอยู่ท่ามกลางเราบริบูรณ์ด้วยความจริงและเราทั้งหลายได้เห็นพระสิริของพระองค์อันสมกับพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ นะครับพระองค์เป็นพระเจ้าสมบูรณ์แบบตามพระสัญญาตามคำพยากรณ์ทุกอย่างนะครับและยอห์นก็ได้เป็นพยานและชี้ให้ทุกคนเห็นว่าพระองค์คือพระเจ้าผู้ทรงเสด็จมานะครับแม้ว่า มาภายหลังยอห์นแต่ว่าเป็นพระเจ้าที่ดำรงชีวิตอยู่ก่อนยอห์น นะครับเป็นพระเจ้าที่สร้างโลกนะครับและยอห์นบอกในข้อที่ อ่าสิบเจ็ด สิบแปดไม่มีใคร พระเจ้านะครับทรงประทานบัญญัตินั้นทางโมเสส ส่วนพระคุณและความจริงมาทางพระเยซูคริสต์ พอมาถึงยุคของโมเสสโมเสสก็ได้ให้บัญญัติสิบประการ และได้เขียนพระคัมภีร์ต่างๆมากมายจนเป็นต้นเหตุนะครับทำให้อิสราเอลนั้นก็นะครับเขียนพระคัมภีร์เรื่องราวคำพยากรณ์มาเรื่อยๆนะครับจนถึงพระเยซู นะครับพระคัมภีร์ทุกเล่มเล็งถึงพระเยซูนะครับลูกาบทที่ยี่สิบสี่ข้อที่สี่สิบสี่บรรดาถ้อยคำที่เขียนไว้ในหมวดธรรมบัญญัติของโมเสสหมวดผู้เผยพระวจนะและหมวดสดุดีที่กล่าวถึงเรานั้นจำเป็นจะต้องสำเร็จเห็นไหมครับ ข้อที่สิบแปด ไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้าเลยพระบุตรองค์เดียวผู้ทรงสถิตในพระสรวงพระบิดาพระองค์ทรงโปรดสำแดงพระเจ้าแล้วพี่น้องครับ ไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้า ไม่มีใครเคยคิดด้วยว่าพระเจ้าผู้สร้างโลกนี้ จะลงมารับสภาพเป็นมนุษย์และ มาตายไถ่บาปให้กับเรา พระองค์ทรงทำแล้วเมื่อ สองพัน ปี ที่ผ่านมา พระเจ้าองค์นั้นคือพระเยซูพี่น้องครับพระเยซูคือพระเจ้า นะครับพระเยซูคือพระเจ้าที่สร้างโลก และเสด็จลงมาไถ่บาปให้กับเราผู้ใดเชื่อวางใจได้รับความรอดชีวิตนิรันดร์ ผู้ใดที่เชื่อวางใจในพระองค์ได้รับสิทธิเป็นบุตรของพระเจ้าจึงสามารถเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าได้พี่น้องครับ คนที่เป็นคริสเตียนนะครับ ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้านะครับ นอกจากคนที่เป็นลูกของพระเจ้าเท่านั้น จึงจะมีสิทธิ์เข้าไปได้ วันนี้มารซาตานมันจะล่อลวงเรามันจะหลอกลวงเราให้เราเชื่อพระเจ้าเป็นแค่ศาสนา ให้เราเชื่อพระเจ้านะครับแค่เป็นคริสเตียน แต่ไม่บังเกิดใหม่เป็นบุตรของพระเจ้าอันนี้ สำคัญที่สุด อันนี้น่ากลัวที่สุดพี่น้องครับวันหนึ่งพระเยซูบอกว่าเราไม่รู้จักเจ้าเลยไม่ว่าจะทำการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่มากแค่ไหนไม่ว่าจะมีคริสตจักรเปิดคริสตจักรมากมายแค่ไหนแต่เป็นพวกแค่ลัทธิเทียมเทศสอนผิด พี่น้องครับวันนี้เราต้องเข้าใจถูก และเชื่อพระเจ้าอย่างแท้จริง รับด้วยปากเชื่อด้วยใจ ได้รับสิทธิเป็นบุตรของพระเจ้านะครับข่าวดีวันนี้พระเจ้าผู้สร้างโลกได้ลงมาแล้วและให้สิทธิพิเศษกับเรา ที่จะเชื่อวางใจในพระองค์ยอมรับการตายบนไม้กางเขนไถ่บาปของพระองค์บนไม้กางเขน จากพระเยซู ท่านจะได้รับความรอดชีวิตนิรันดร์ได้รับสิทธิเป็นบุตรของพระเจ้าเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าอย่างถูกต้องชอบธรรม วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ข่าวประเสริฐ ในพระธรรมยอห์นนะครับ วันนี้เราเรียนเพียงเท่านี้นะครับต่อไปเราก็จะเรียนเจาะลึกพระธรรมยอห์นอธิบายอธิบายพระธรรมยอห์นไปเรื่อยๆนะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับเราจะเจอกันครั้งต่อไปขอให้ข่าวดีนี้เป็นข่าวประเสริฐที่พี่น้องจะส่งต่อไปให้กับคนอื่นๆได้เลยครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ